Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes.
ก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆเลยนะครับ ที่ให้น้องธงได้ดูแลนะครับ คุณพ่อนะครับดูรถมาหลายค่ายไหมครับ
หลายค่ายค่ะหลายค่าย
แม่
ดูหลายค่ายมาก ตอนแรกน้องธงก็คิดว่าจะจบคุณแม่ไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าคุณแม่ดูหลายที่มาก แต่สุดท้ายก็มาจบที่มาสด้าเรานะครับ
ก็เพราะว่าน้องธงลดให้
ครับผม
ลดให้พิเศษ
โปรโมชั่นแรงมากเป็นแคมเปญพิเศษนะทำไมถึงชอบมาสด้า2ครับผม
ใช่ ก็ดูจาก YouTube มันก็เครื่องล่างมันดี
ช่วงล่างดี
เออ
ครับก็เป็นรถที่ขับสนุกแล้วในคลาสเดียวกัน
อ่า
ก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่มากนะครับ
ครับ
สาธุ ขอบารมีหลวงปู่ ซอยปกปักรักษาเมืองแง่ง คุณพ่อเลิศชายและครัวเฮือนของเพิ่น ขอให้เพิ่นมีแต่ความผาสุก ความหุ่งเฮือง ตลอดจนอายุวรรณะสุขะพละ มั่งมีสีสุข บ่เจ็บบ่จน ตลอดไปด้วยเถิด สาธุ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่มาสด้าสุรินทร์และนี่นะครับก็คือ1ใน 9 วัดศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทย ที่บ่าวธงเมืองศรีนะครับ ไปกราบไหว้ขอพรให้ลูกค้าให้ FC มานะครับ นี่ก็คือหลวงพ่อมุมนะครับ วัดปราสาทเรือเหนืออำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนี่เองนะครับ หลวงปู่นะครับศักดิ์สิทธิ์มาก และวันนี้นะครับก็เป็นวันดีส่งมอบรถใหม่ให้ผู้มีพระคุณท่านนี้ ผมเองนะครับรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสนะครับ รับใช้ผู้มีพระคุณท่านนี้ตั้งแต่เสนอราคา รับจองและก็ส่งมอบรถใหม่ตามลำดับ หลังจากนี้นะครับเป็นการบริการหลังการขาย ผมก็ดูแลลูกค้า 100% เต็มอยู่แล้ว ถ้าผิดพลาดอะไรประการไหนนะครับ ก็ขอประทานอภัยไว้ด้วย New Mazda 2นะครับ Essential นะครับที่ปรับราคามาใหม่เนาะก็ถือว่าผ่อนสบายมากนะครับ ประหยัดตังค์ในกระเป๋าได้เยอะเลยนะครับ น่าสนใจมาก เอาเป็นว่าเราไปดูตัวรถพร้อมกัน ไปดูกันเลย รถส่งมอบที่อยู่ตรงหน้าทุกคนในตอนนี้นะครับ ก็คือ New Mazda 2 1.3 Essential นะครับ ในรุ่น Ultra ตัวซีดานนะครับทุกคน คันนี้นะครับสีเทาแอโรเก ค่าตัวนะครับอยู่ที่ 589,000 บาท ลูกค้านะครับสามารถดาวน์เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนเดือนละ7,563 บาท หรือจะเลือกดาวน์นะครับ 39,000 บาทนะครับ ผ่อนเดือนละ6,993 บาทเท่านั้นเองนะครับ ทุกคนเนาะ ของแถมก็จัดให้เต็มเลยนะครับคันนี้ ในส่วนของรุ่นนี้นะครับ จะเรียกกันว่าเป็นแบบ New Wave Design นะครับ การออกแบบเขานะครับทุกคน เพราะว่าจะมีแถบเหลืองตรงนี้นะครับ กระจังหน้านะครับ เป็นสีดำเงา piano black นะครับ ทุกคนเนาะแล้วก็ตะแกรงรังผึ้งไม่มีแล้วนะครับ ทุกคนเนาะเป็นแผ่นเดียวเลยทุกคนเนาะ ลูกค้าบางคนนะครับ อาจจะกังวลใจนะครับว่าเขาจะระบายความร้อนได้ดีไหมนะครับ ก็คือเขาจะมีช่องนะครับ ด้านล่างนะครับกับด้านบนอยู่แล้วเนาะไม่มีผลนะครับ ทุกคนเนาะก็คือระบายความร้อนได้ปกตินี่ ในส่วนของโคมไฟหน้านะครับ เป็นโคม LED โปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Lamp นะครับ ทุกคนเนาะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ สีเหลืองอำพัน ทุกคน รถคันนี้นะครับ จะได้ระบบ i-Active Sense 1 ตัวนะครับ ก็คือ Advanced Smart City Brake Support เบรกความเร็วต่ำนะครับ ทุกคนเนาะจะใช้กล้อง Forward Sensing Camera นะครับในการตรวจจับ เมื่อเห็นว่านะครับ จะมีการชนเกิดขึ้น ระบบจะช่วยเบรกให้อัตโนมัตินะครับ ทุกคน ในส่วนออปชันขั้นพื้นฐานนะครับเนาะหรือว่าความปลอดภัยขั้นพื้นฐานนะครับ ทุกคนก็คือ Airbag มีให้คู่หน้า Dynamic Stability Control นะครับ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถมีมาให้ Traction Control System นะครับ ป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ มีมาให้เนาะทุกคน ระบบป้องกันล้อล็อก ABS พร้อมระบบกระจายแรงเบรก EBD และเสริมแรงเบรก VA นะครับ มีมาให้ครบชุด และก็ไฟฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับ Emergency Signal System นะครับ พวกนี้นะครับก็เป็นออปชันขั้นพื้นฐานนะครับ ที่รถจำเป็นต้องมีอยู่แล้วนะครับ ทุกคนเนาะแต่ว่าความปลอดภัยขั้นสูงก็คือได้ 1 ตัวเบรกอัตโนมัติความเร็วต่ำนะครับ นี่ ล้อแม็กนะครับอัลลอย สีเงินแบบนี้นะครับทุกคนเนาะ มาพร้อมนะครับยางดันลอปขนาดยางอยู่ที่ 185/65 R15 นะครับทุกคน 88 ที่คือรหัสน้ำหนักและความเร็วที่สามารถทนได้ ล้อหน้านะครับเป็นดิสเบรกนะครับทุกคน ระบบกันสั่นสะเทือนด้านหน้านะครับ เป็นแบบอิสระ MacPherson Strut ทุกคน ช่วงล่างของ Mazda นะครับ จะสามารถบิดตัวได้นะครับ เพื่อให้รถยึดเกาะถนนได้ดีนะครับ นอกจากนี้ยังมีระบบ GVC Plus ขนาดปรับแต่งพวงมาลัยเนาะทำให้รถนะครับ ตอนเข้าโค้งจะลดแรงบิดลงนะครับทำให้รถยึดเกาะถนนได้ดีนั่นเอง หรือว่าหากหลบกระทันหันนะครับ รถก็มีอาการเสียหลักเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบ multi reflector ทุกคน ระบบกุญแจก็เป็นแบบ Smart Keyless นะครับ 80 เซนสามารถกดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาทุกคนเนาะ ในส่วนของล้อหลังนะครับ เป็นแบบดรัมเบรกนะครับ ล้อแม็กอัลลอยขนาด 15 นิ้วเหมือนกัน ระบบการสั่นสะเทือนด้านหลังนะครับ เป็นแบบ torsion beam ทุกคนเนาะ นี่ เป็นทรงซีดานนะครับ กล้องมองหลังนะครับ เซ็นเซอร์หลังถูกติดตั้งมาจากโรงงาน นี่เป็นท่อเดียวนะครับ ไม่ได้ท่อคู่นะ ถ้าเป็นท่อคู่จะเป็นในส่วนของ CX3 ขึ้นไปทุกคนเนาะนี่ ระยะเปิดก็ 80 เซนนะครับ กดได้เลย นี่ เบาะสามารถพับแยกได้ 60 40 ทุกคนเนาะตัวนี้ก็คือสลักเบาะนะครับ เป็นสลักของเบาะเนาะแล้วก็พับลงด้านหน้า ด้านล่างก็จะมี ปั๊มลมอัตโนมัติ ทุกคนแล้วก็ตะขอนี่ ล้ออะไรจะไม่มีนะครับ เพราะว่าตัวนี้รถรั่วสามารถเติมได้เลยทุกคน นี่ เส้นแดงๆตรงนี้ก็คือไล่ฝ้าด้วยความร้อน นี่ มาดูรอบคันกันหน่อยเนาะ เป็นรถอีโคคาร์นะครับ ขับสนุกมาก โปรโมชั่นก็แรงนะครับ มีการปรับราคาลง เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพตลาดในปัจจุบันนะครับ สีเทาแอโรเกนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากทุกคนเนาะไปดูภายในกันหน่อย smart key ก็คือ 80 เซนนะครับ กดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาก็ฝาท้ายทุกคนเนาะนี่ เริ่มต้นนะครับ จากแผงประตู นี่ เป็น หนังนุ่มนะครับ ทุกคนวัสดุแบบ soft touch นี่ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า ทุกคนเป็นแบบนี้เนาะ ช่องวางแก้วน้ำลำโพงมีให้นี่ พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ UVTN อยู่นะ ยังไม่หุ้มหนังนะครับ ใน MY ใหม่เนาะ รุ่นที่หุ้มหนังนะครับ จะเป็นรุ่น Signature นี่จอ LED นะครับ แบบเดิมอยู่ จอแสดงการขับขี่นะครับ ยังไม่มีให้ มีให้ในตัวท็อปนะ ในส่วนของจอกลางนะครับ ก็ขนาดเท่าเดิมนะครับ รองรับ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้ ยังไม่ใช่แบบไร้สายเหมือนแต่ก่อนนะครับเนาะเพราะว่าถูกตัดออกไปทุกคนนี่ คอนโซลหน้าเป็นแบบนี้หนังดำนะครับ ช่องแอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีครีม ก็เหมือนสีขาวอะครับเนาะ น่าจะเป็นเหมือนกันทุกรุ่น นี่ ตัวนี้จะเป็นส่วนมากจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะ ถ้าเป็นโทนสีขาวสีฟ้า แต่ว่าตัวนี้เป็นโทนดำนะครับ ทุกคนเนาะ ตามเบอร์ชัวร์เลย ในส่วนของแอร์นะครับ เป็นแบบอัตโนมัติมีฮีเตอร์ด้วยทุกคนเนาะ Wireless Charger ยังไม่มีให้ มาในเกียร์ Skyactiv Drive 6 speed ให้ความนุ่มนวลแม่นยำและมีประสิทธิภาพเนาะทุกคนเนาะพร้อมปุ่ม Center Commander โหมดสปอร์ตมีให้นี่ เป็นเบาะหนังกึ่งผ้าสีดำแบบนี้ทุกคน นี่หลังคาเป็นสีครีมเนาะ มีปีกอกกระชับนั่งแล้วลดความเมื่อยล้าได้เป็นอย่างดีทุกคนเนาะ เป็นแบบปรับมืออยู่นะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันหน่อยทุกคน นี่ ด้านหลังนะครับ ก็เข็มขัดนิรภัยนะครับ มีมาให้ทุกตำแหน่งหมอนวางศีรษะนะครับ มีมาให้ทุกตำแหน่งนะครับ เสียบกระซิบเด็กมีให้เนาะ ด้านหลังจะเป็นผ้าตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้สามารถเสียบเอกสารได้ทุกคนเนาะก็เหมือนรถทั่วไปนะครับ ก็ถือว่า นั่งแล้วกว้างขวางนะครับ เหลือเข่านะครับ บางคนจะว่ามันแคบ แต่ว่านั่งแล้วลดความเมื่อยล้าได้เป็นอย่างดีทุกคนนี่ ล็อกเด็กก็มีให้เหมือนรถทั่วไปนะครับเนาะล็อกเด็กตัวนี้นี่ก็ประมาณนี้ครับ มาดูนะครับในส่วนของมิติตัวถังกันหน่อยทุกคนเนาะ รถคันนี้นะครับจะมีความกว้างทั้งหมดอยู่ที่ 1,695 มิลลิเมตรความยาวของตัวรถนะครับอยู่ที่ 4,355 มิลลิเมตรความสูงของตัวรถอยู่ที่ 1,470 มิลลิเมตรระยะต่ำสุดจากพื้นนะครับ ตรงนี้เนาะทุกคนอยู่ที่ 140 มิลลิเมตรรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดนะครับ เพียง 4.7 เท่านั้น ก็กลับรถได้ง่ายนะครับ สอบใบขับขี่นี่ครั้งเดียวก็ผ่านได้เลยทุกคน รถคันนี้นะครับมาในเครื่องยนต์ Skyactiv G เครื่องยนต์ 1.3 นะครับ Double Overhead Camshaft แถวเรียง 4 สูบ 16 วาล์ว ความจุของกระบอกสูบนะครับอยู่ที่ 1,299 ซีซีนะ ให้แรงม้าสูงสุดก็คือม้า 93 ตัวที่ 5,800 รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุดนะครับ 123 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาทีนะครับ อัตราสิ้นเปลืองนะครับที่เคลมกับภาครัฐมาอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะ ก็ถือว่าเป็นรถอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันนะครับทุกคนเนาะ ในส่วนของฝาครอบเครื่องนะครับ บางท่านบอกว่ามันหายไปไหนนะครับ ก็คือถูกตัดออกไปนะครับ ตั้งแต่ MY 2023 24 25 เนาะไม่มีแล้วนะครับทุกคนเนาะแต่ว่าลูกค้าก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้ แต่ว่าไม่จำเป็นครับ เพราะว่า มันระบายความร้อนได้ดีเนาะ ถ้ามีฝาครอบเครื่องเข้าไปนะครับบางคนก็ว่ามีหนูไปทำรังใส่อะไรประมาณนี้ก็ดูแลยากขึ้นนะ ก็ไม่มีผลต่อการระบายความร้อนใดๆนะครับ ทุกคนเนาะในส่วนของน้ำไม้ปัดน้ำฝนนะครับ เติมได้จากฝาสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ทุกคนเนาะแล้วก็ระดับน้ำหม้อน้ำก็จะมี low กับ full บอกระดับนะครับ ทุกคนตรงนี้นี่ นะ low ก็คือต่ำ full ก็คือเต็มนะครับ ทุกคนเนาะเขาก็จะมีขีดบอกอยู่นะครับ ทุกคนเนาะก็ไม่แนะนำให้เติมเกินขีดนี้นะ เพราะว่าตอนขับไปนะครับ รถมีความร้อนน้ำก็จะขยายตัวขึ้นนะ เลยไม่แนะนำให้เติมมากเกินไปนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องฟิวส์นะครับเนาะก็ดูตามคู่มือได้ มันจะมีตำแหน่งฟิวส์บอก แต่ไม่ดังไฟหน้าดับอาจจะฟิวส์ขาดก็ได้ แบตเตอรี่นะครับ ทุกคนเป็นแบบนี้เนาะน้ำมันเบรกก็ฝั่งนี้ นี่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถอีโคคาร์นะครับ ที่ประหยัดน้ำมัน ไม่ว่าจะส่งมอบคันไหนนะครับ ผมก็เต็มที่ทุกคันอยู่แล้วนะครับท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีได้เลยนะครับ ตามช่องทางใต้ลิงก์นี้ ผมยินดีรับใช้บริการสุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ
Losing time, I'm fading.